อ่ะเพื่อนๆมาเบิ่งเด้อบาดนี่ มาเบิ่งมันกันบาดนี่ หลังจากที่ผู้จัดการเขาสีดยาไปแล้ว สีดไปแล้วนะคะหญ้านี่ก็ได้เริ่มเปลี่ยนแล้วล่ะพี่น้องจ้านี่ แต่ว่า มันก็สูงแน่แล้วล่ะพี่น้องเออจ้านี่นี่มาดูมันก่อนนะคะนี่ ยายน้อยก็คันเขียวคันเขียวก็อยากมา มาเสริมอีกอยู่พี่น้องจ้านี่เดี๋ยวจักน้อยก็จะได้มาเสริมซอยกันอยู่พี่น้องถ้าเกิดว่าบ่ได้ไปไสนะถ้าเกิดมันบ่สะอาดแท้ ก็จะได้มาเก็บความเรียบร้อยอีกพี่น้องจ้านี่ ผู้จัดการเพิ่นมาถาง มาอันนี้ไปแล้วตายดีอยู่ค่ะเพื่อนๆนี่หญ้าเหงาหมดเลยนี่แต่ว่าเคี้ยนี่ล่ะ นี่เคี้ยนี่ที่หาเงามันอยู่นี่เพราะเคี้ยนี่บ่ตายอีแท้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เพีย เบิ่ง ตอนนั้นหญ้าเนี่ยอันนั้นท่วมนะคะนี่หญ้าประเภทนี้ท่วม มันสายพันธุ์นี่ก็เป็นไวรัสคือเก่าแล้วพี่น้องนี่ เบิ่งเนี่ย ว่าสิบ่มีไวรัสก็มีไวรัสอยู่จ้ะนี่ เบิ่งพี่น้องจ้า เดี๋ยวยายน้อยสิ สำรวจเบิ่งจากข่าวก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันอีกเที่ยนึงนะคะ ว่าเป็นสิเป็นจังใด นี่ เบิ่ง หญ้าผู้จัดการเขามาสีดไว้ก็ตายดีอยู่นะก็โอ้ไข่นก เบิ่งนก นกมาสร้างรังปล่อยเขาไว้ก่อน ให้เขาอยู่กับที่ของเขาโอ้เขียนี่บ่ตายแท้วะ เขาเอิ้นหยังกับบักตูมกาติ นี่พี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวสิได้ไปสูบหญ้าซอยกันอยู่พี่น้องแต่ว่า ลูกลูกน้อยหอยสังข่อยกระจักเสียไปไว้จังใดดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งผู้จัดการเขามาย่องหญ้าไปแล้วนี่ เบิ่ง อืม เบิ่งพี่น้องเอ้ย หญ้าก็รกอยู่นะคะนี่ ก็มีความรกเป็นเรื่องปกติของหญ้าแหละค่ะเพื่อนๆแต่ว่าผู้จัดการเขาก็เอายามันน็อกไปแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้บ่ตายเลยนะพี่น้อง เคี้ยอันนี้ เพิ่นเคี้ยหยังล่ะ จ้าเพื่อนๆเดี๋ยว ยายน้อยสิมาอัปเดตอีกเทื่อนึงให้เบิ่งนะคะเพื่อนๆหลังจากที่ หญ้านี่ยุบหรือว่าเปื่อยไปแล้วสิแปลนหรือบ่แปลนสิมีอาการเกิดอาการอีหยังอีกบ่ถ้ามีเกิดอาการก็สิได้มาเก็บกันอีกรอบนึงละค่ะเพื่อนๆหญ้าก็ได้เพราะว่า มันตอนนี้ก็เริ่มโตหลายเติบแล้วจ้ะเพื่อนๆก็เป็นหัวสร้างหัวมาอยู่นะคะหญ้าก็ได้พุ่น ตอนนี้ก็คือ มาเช็คความเรียบร้อยซื่อๆล่ะพี่น้อง เบิ่งหญ้ายายน้อยก็ได้ มันก็สูงพอเพียงเท่านี้ละอันมันเดือนอันนี้ปลูกเดือนธันวานะคะ อันนี้ปลูกเดือนธันวาจ้ามันป้านี่ บ่แน่ใจว่าปลูกวันที่ แปดหรือที่สิบของธันวานี่แหละ สองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมาน่ะพี่น้อง เพราะว่าได้พันธุ์มาก็เอามาปลูก สายพันธุ์นี่ก็เป็นสายพันธุ์ก้านแดงจ้าเพื่อนๆเพื่อจะได้ไว้เฮ็ดแนวต่อไปภาย ปีหน้าพี่น้องเอ้ยหัว สายพันธุ์นี่ก็หัวดีอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็มี สายพันธุ์ปนเปผสมผสานกันหลายอยู่จ้ะนี่ ก็ปล่อยมันไปตามสภาพละอันนี้มันก็เป็นสายพันธุ์แป้งใส่ๆกันไปละพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ก็สิเป็นหญ้าท่วมแต่จักหน่อย แต่ว่าผู้จัดการเขาก็มาเอา มาอันฉีดยาไปแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ใครเป็นห่วงปานใดเพราะว่ามันก็ท่วมหญ้าอยู่พี่น้อง ปุ๋ยเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะได้เอาปุ๋ยมาหว่านค่ะเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวยายน้อยขอยุติการแสดงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจังใดสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงจ้าจ๊ะเอ๊ะ ลูกน้อยข่อย <laughs> อยู่นั่นแหละเล่นอยู่กับหมาไปก่อน ลูกน้อยข่อยก็มาส่อง